สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ขอนำทุกท่านเข้าสู่สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสอง พรรษา ธรรมราชามหาวชิราลงกรณ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ศูนย์ชนกาธิเบศรดำริ ตำบลแม่เหี่ย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จัดตั้งโครงการพระบรมราชานุเคราะห์ชาวเขาขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ค่ะ ต่อมาปรับเปลี่ยนเป็นโครงการหลวง และจดทะเบียนจัดตั้งเป็นมูลนิธิโครงการหลวง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ขับเคลื่อนการพัฒนาทางเลือกบนพื้นที่สูง มาเป็นระยะเวลายาวนานมากกว่า ห้าสิบ ปี จนเกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานที่จะสืบสาน รักษาและต่อยอดงานโครงการหลวง และพัฒนาศักยภาพให้เป็นศูนย์รวมองค์ความรู้ การพัฒนาทางเลือกบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน และขยายผลไปสู่ระดับสากล อีกทั้งมีพระบรมราชวินิจฉัย โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ก่อสร้างศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงขึ้น เมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระราชทานชื่อศูนย์แห่งนี้ว่า ชนกาธิเบศรดำริค่ะ
นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นต้นมา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศ์ ได้เสด็จแปรพระราชฐานไปยังจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเยี่ยมเยียนราษฎรในพื้นที่ภาคเหนือ ทรงทราบปัญหาความยากจนแร้นแค้น สุขอนามัย และการศึกษาที่ต่ำกว่ามาตรฐาน การทำการเกษตรแบบดั้งเดิม และการปลูกฝิ่นของชาวเขาที่อาศัยอยู่บนพื้นที่สูง ซึ่งส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม และความมั่นคงของประเทศ จึงมีพระราชประสงค์ที่จะช่วยเหลือชุมชนชาวเขาเหล่านี้ ด้วยการพัฒนาคุณภาพชีวิต สังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม ในรูปแบบการพัฒนาแบบทางเลือก ขึ้นในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ จำนวน สองแสน บาท เพื่อดำเนินการทดลองปลูกไม้ผลเมืองหนาว ณ บ้านม้งดอยปุย อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาพื้นที่แห่งนี้ได้ชื่อว่า สวนสองแสน และจัดตั้งสถานีเกษตรหลวงอ่างขางขึ้น ณ ตำบลม่อนปิน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นสถานีวิจัยพืชเขตหนาวแห่งแรกของโครงการหลวง จัดตั้งโครงการพระบรมราชานุเคราะห์ชาวเขา ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโครงการหลวง และจดทะเบียนจัดตั้งเป็นมูลนิธิโครงการหลวงในเวลาต่อมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธาน สืบสาน รักษาและต่อยอด การดำเนินงานของโครงการหลวง อันเนื่องมาจากพระราชประสงค์ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและประเทศชาติโดยรวม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งคณะกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงชุดใหม่ และทรงดำรงตำแหน่งองค์นายกกิตติมศักดิ์
ในฐานะที่ท่านองคมนตรีดูแลในเรื่องโครงการหลวงสนองพระบรมราโชบายโดยตลอดเลยเนี่ยนะคะ พระองค์ท่านมี พระราชประสงค์หรือว่ามี เรียกว่ามีพระบรมราโชบายอะไรที่กำชับ บุคลากรคนทำงานให้กับมูลนิธิโครงการหลวงบ้างคะ
ผมผมผมอยากจะเล่าให้ให้ให้กับ ทุกท่านทราบว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับทราบนะ ทรงรู้เรื่องงานโครงการหลวง มานานมากแล้วนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ ไม่ไม่เคยรู้นะครับผมเรียนว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรง เสด็จตามพระราชบิดา นะครับก็คือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลเดชมหาราชบรมบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ บรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ไปติดตามงาน โครงการหลวง นะไปเยี่ยมประชาชน
ค่ะ
ในพื้นที่สูง ตั้งแต่พระองค์ท่านดำรงพระอิสริยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะนั้นพระองค์ท่านรับทราบอย่างละเอียดครับ พอพระองค์ท่านขึ้นทรงราชย์นะครับพระองค์ท่านก็พระราชทาน พระบรมราโชบายให้กับพวกเรา นะมูลนิธิโครงการหลวงนะครับเรื่องที่หนึ่ง พระองค์ท่านพระราชทานนโยบายคือว่าให้ สืบสานรักษาและต่อยอด งานโครงการหลวง ให้เป็นไปตามพระราชดำริ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
ทำให้ต่อเนื่องพัฒนาให้ดีขึ้น อันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่เรื่องที่สอง ทำให้ประชาชนบนพื้นที่สูงเขามีความสุข เขามีคุณภาพชีวิตที่ดี
อืม
เรื่องที่สาม ทำให้เกิดประโยชน์กับประชาชนชาวไทยและประเทศชาติโดยรวม
ค่ะ
และ ประการที่สี่คือพระองค์ท่านบอก ให้พัฒนา มูลที่โครงการหลวงให้เป็นองค์กรที่มี ศักยภาพ เป็นที่ยอมรับทั้งจากภายในประเทศและนานาชาติ
ค่ะ
จะเห็นว่านี่คือ พระบรมราโชบายแล้วก็ความลึกซึ้งที่พระองค์ท่าน พระราชทานให้กับกับคณะกรรมการรวมทั้งบุคลากรในโครงการหลวงซึ่งเรื่องพวกเราก็รับใส่เกล้า แล้วก็มาปฏิบัติอย่างเต็มขีดความสามารถนะครับเพื่อสนอง พระบรมราโชบายสนองพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านครับ
ณ วันนี้เนี่ยมีความคืบหน้าของโครงการอะไรที่ท่านองคมนตรีอยากจะเล่าให้พวกเราฟังบ้างไหมคะ
ในปัจจุบันมูลที่โครงการหลวงมี ความก้าวหน้าในเรื่องการทำงานเป็นอย่างมากเลย
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะตั้งแต่มีศูนย์ แห่งนี้ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เรามี มีสถานที่มีเครื่องมือ ในการทำงานอย่างชัดเจน
ค่ะ
ที่งานโครงการหลวงเนี่ยผมผมอยากจะสรุปว่าเรามีงานหลักๆอยู่อยู่สามเรื่อง นะซึ่งมันขาดเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ได้เลยนะครับคือเรื่อง งานบุกเบิกวิจัย
ค่ะ
อันที่สองคืองานส่งเสริมและพัฒนา
ค่ะ
อันที่สามก็คือเรื่องงานการตลาด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทั้งสามเรื่องเนี่ยมันมีความก้าวหน้ามาก นะครับ เรื่องที่หนึ่งเรื่องงานวิจัยเนี่ยอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยและเป็นหัวใจด้วย เพราะว่า เพราะว่าพื้นที่โครงการหลวงไปทำงานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นพื้นที่ทุรกันดาร
ค่ะ
พื้นที่ห่างไกล เส้นทางคมนาคมจำกัดเข้าออกลำบากมาก และที่สำคัญเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราไม่ไม่คุ้นเคย นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องวิจัย ซึ่งเรื่องนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านพระราชทาน นะรับสั่งไว้เลยนะว่า เมื่อเราจะเข้าไปในพื้นที่ที่เราไม่รู้ เราก็ต้องวิจัย
อืม
นี่คือหัวใจเลยนะครับหัวใจที่ที่เป็นหัวใจ
ค่ะ
ในการทำงานของมูลที่โครงการหลวงเพราะนั้นงานวิจัยจะเป็นเรื่องของการวิจัยพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ รวมทั้งวิจัยต่างๆที่เป็นความจำเป็น ก่อนที่เราจะลงไปทำงานในพื้นที่เราต้องรู้ก่อน พูดง่ายคือเราต้องรู้ข้อมูลพื้นที่ ว่าไอ้พืชชนิดนี้มันปลูกได้ไหม ปลูกแล้วมันโตไหม ปลูกแล้วมันออกออกลูกไหม ต้องวิจัยให้ได้ก่อน
ค่ะ
นะครับจนได้สายพันธุ์ที่มันนิ่ง นะพองานที่สองคืองานส่งเสริมและวิจัย มันเป็นการนำผลสำเร็จจากงานวิจัย เอาไปใช้ในพื้นที่
ค่ะ
ทุรกันดารพื้นที่ห่างไกล
อืม
ที่ประชาชนเดือดร้อนเราก็จะไปส่งเสริมให้เขา นั่นแหละคือการที่เราเรียกว่าการพัฒนาทางเลือกบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน ก็คือ
อ๋อ
คือเราไปปรับทัศนคติเขาว่าจากเกษตรดั้งเดิมเนี่ย
อืม
และการปลูกฝิ่น เขาเขาก็ต้องปลูกฝิ่นเพื่ออะไร เพื่อหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว
ค่ะ
นั้นเราก็บอกว่าเขาปลูกฝิ่นได้เท่าไหร่ แต่ถ้าเขาทำแบบเรา เนี่ย ได้รายได้มากกว่าปลูกฝิ่นอีก
ค่ะ
แล้วถูกกฎหมายด้วย เขาไม่เดือดร้อนด้วย
ค่ะ
เนี่ยนั่นนี่คืองานการส่งเสริมและพัฒนา
นั่นคือหยิบยื่นทางเลือกเอาเชิงวิชาการ
ครับ
เอางานวิจัยที่เราคิดค้นให้แล้ว แต่ว่าไปให้เขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตอืม
ใช่ครับ ใช่ครับครับ และงานสุดท้ายที่มันขาดไม่ได้อะไรเรื่องการตลาด
อืมค่ะ
เพราะพระเจ้าอยู่หัวบอกว่างานตลาดมันสำคัญ สำคัญเพราะว่าอะไรเพราะ ไอ้ พืชผักไม้ผล พืชไร่ที่เราไปส่งเสริมเนี่ย คนไทยยังไม่รู้จักเลย
<chuckles> ค่ะ
แล้ว
<chuckles>
แล้วเขาจะไปขายใคร
ค่ะ
แล้วคนไทยจะกล้ากินไหม
ค่ะ
เพราะนั้นมันต้องมีเรื่องการตลาด
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นถ้าบอกว่าการตลาดถึงสำคัญ
ค่ะ
นะอันที่สองคือทำให้ประชาชนที่เราไปส่งเสริมเขามั่นใจ ว่าถ้าเขาทำแบบเราแล้วเนี่ย มีคนรับซื้อแน่
ขายได้แน่
ขายได้แน่
<chuckles>
มีตลาดรองรับ
ค่ะ
เนี่ยนั้นมูลที่โครงการหลวงก็ก็ไปนะครับซึ่ง
อืม
เราอาจจะจะจะขาดทุน แต่พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระนโยบายคือขาดทุนคือกำไร
อืม
นี่แหละครับคือที่เราทำเพราะฉะนั้นมูลที่โครงการหลวงก็คือเป็นเป็นเหมือนกับเป็นการเอาผลผลิตของประชาชนพื้นที่สูงเอามากระจาย
อืม
นะครับไปในตลาดนะครับและที่สำคัญบอกว่าพวกท่านบอกว่าเรารู้เรื่องการตลาดอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ
ต้องให้ชาวบ้านเขารู้ด้วย
ค่ะ
เรื่องการตลาดเราก็ไปแนะนำให้เขาว่าการตลาดมันคืออะไร
ค่ะ
ให้เขารวมกลุ่มกัน
อืม
เป็นวิสาหกิจชุมชนบ้างเป็นสหกรณ์บ้าง
ค่ะ
เพื่อเพื่อสุดท้ายก็คือเขาเขาก็สามารถช่วยตัวเองได้
มีอะไรอีกบ้างไหมคะท่านองคมนตรีที่เป็นเรื่องที่ประชาชนทั่วไปเข้าใจว่ายังไม่ทราบและท่านอยากจะให้ทราบ
มูลที่โครงการหลวงเนี่ยนะครับผมผมเรียนว่าเกิดขึ้น จาก นะพระอัจฉริยภาพ พระวิสัยทัศน์ และพระมหากรุณาธิคุณของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองรัชกาล
ค่ะ
นะครับ เป็นมูลที่ตามพระราชประสงค์ ซึ่งการทำงานเริ่มต้นเนี่ย ใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ในการดำเนินการ นะครับแล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่องมาเรื่อย นะครับจนกระทั่ง ที่เรามาเป็นมูลที่คือในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
พระองค์ท่านก็บอกว่าเรา ได้พัฒนามาพอสมควรแล้ว นะ ควรจะต้องเป็นองค์กรที่มีกฎหมายรองรับ และให้เกิดความยั่งยืน นั่นก็คือคือเป็นเป็นที่มาของมูลที่โครงการหลวง
ค่ะ
แล้วเราก็ทำงานมามาอย่างต่อเนื่องเพื่อ ช่วยชาวเขาช่วยชาวเราช่วยชาวโลก
ค่ะ
นะครับจนกระทั่งเรามีผลงานวิจัยและผลงานการส่งเสริมจนทั้งมีผลิตผลมากมาย
ค่ะ
นะครับและที่สำคัญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนี่ยทรงให้ความสำคัญ กับงานโครงการหลวงมากนะครับ เราท่านจะเห็นว่า ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงแห่งนี้ พระองค์ท่านพระราชทานชื่อ ชนากาธิเบศรดำริ ความหมายก็คือ นะ สืบสานรักษาต่อยอด งานโครงการหลวง ให้เป็นไปตามพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นะครับนั่นนี่นี่คือ
ค่ะ
คือพระมหากรุณาของพระองค์ท่าน
ค่ะ
นะครับแล้วให้ความสำคัญ และที่สำคัญคือพระองค์ท่านเสด็จ นะมาที่นี่นะครับมาพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อ มาทำพิธีเปิด นะอย่างเป็นทางการด้วยพระองค์เอง
ค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับซึ่งสิ่งต่างๆที่ที่ผมพูดมาเนี่ยก็คืออยากจะให้
ค่ะ
นะพวกเราได้ ได้ได้เห็นว่าการที่โครงการหลวง ทำงานมา ห้าสิบห้า ปีแล้ว ก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองรัชกาลจริงๆและเกิดประโยชน์นะครับเกิดประโยชน์ต่อ ต่อประชาชนบนพื้นที่สูง และที่สำคัญ งานโครงการหลวงเนี่ย ถือว่าเป็นงานที่ที่ช่วยประเทศ เราทำมาต่อเนื่องเรามีองค์ความรู้มากมาย นะเรา เราเราถึงจะต้อง ถ่ายถ่ายทอดไป
ค่ะ
ตามพระบรมราโชบายพระองค์ท่านว่าว่าเราเราจะต้องเดินหน้าไป นะครับซึ่งแต่ผมเรียนเพิ่มเติมคือว่าเป้าหมาย ที่ ศูนย์วิจัยแห่งนี้กำหนดไว้เนี่ย นะก็คือพระองค์ท่านบอกว่า ประการแรก ที่นี่ จะเป็นศูนย์กลาง ในการ บูรณาการ ทำงานร่วมกันของของทุกส่วนงานที่เข้าทำมาทำงานในพื้นที่ซึ่งถ้าเราทำเรื่องนี้ได้เนี่ย มันจะลดความซ้ำซ้อน
อา ค่ะ
ช่วยประหยัดงบประมาณของประเทศชาติ นะครับ ในเรื่องที่สอง ที่นี่ จะเป็น นะศูนย์กลาง ในเรื่องของงานวิจัยบนพื้นที่สูง เพราะปัจจุบันเนี่ยงบประมาณในเรื่องการวิจัย นะครับมันใช้กันแบบไม่ ไม่มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน
ค่ะ
แต่ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์กลางว่าเราควรจะวิจัยเรื่องอะไรเป้าหมายที่สามก็คือ ที่นี่จะเป็นศูนย์กลาง ในการสนับสนุน ความรู้ อุปกรณ์เครื่องมือเพราะอะไรเรามีห้องแลบที่ทันสมัย เรามีเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยอาจจะกล่าวได้ว่าศูนย์วิจัยแห่งนี้ มีเครื่องมือ ในเรื่องของการเกษตร บนพื้นที่สูง ที่ทันสมัยที่สุดในประเทศนะครับแล้วก็อันสุดท้ายที่ ที่เป็นเป้าหมายที่พระองค์ท่านพระราชทานก็คือ เราจะเป็น สถาบันการเรียนรู้ มูลที่โครงการหลวงก็คือ เป็นองค์ความรู้เรื่องการพัฒนาทางเลือกบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน
อื
นะครับเพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยองค์ความรู้เราก็ตามประสบการณ์เราก็ตาม
ม
เราเราอยากให้ ภาคประชาชนก็ตาม ภาคสังคมต่างๆก็ตามนิเรียนนักศึกษาได้มาเรียนรู้ แล้วเอาไปขยายผลให้มากๆถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยประเทศเรา
ค่ะ
จะ ลดการใช้สารเคมี จะลดการเผาป่า จะลด พี เอ็ม สองจุดห้า
ค่ะ
เพราะว่าจากตัวเลขที่เราดูเนี่ยท่านถ้าท่านไปดูตัวเลข การเผาป่าเนี่ยนะครับ หมู่ที่โครงการหลวงแทบไม่มีเลยนะ
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกับข้างนอก
ค่ะ
นะครับนี่นี่คือผลสำเร็จของงานโครงการหลวง นะครับเพราะฉะนั้นจากที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยผม อยากจะให้พวกเราได้เนี่ยสำนึกในพระมหากรุณาที่พระองค์ท่าน ได้พระราชทาน ให้ ทั้งไม่ใช่เฉพาะ กรรมการหรือบุคลากรที่โครงการหลวงแต่ ให้กับประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ ก่อตั้งขึ้นโดยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในบริเวณพื้นที่กว่า ยี่สิบเอ็ด ไร่ ของมูลนิธิโครงการหลวง ณ ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ประกอบไปด้วยอาคารต่างๆจำนวน เจ็ด อาคาร ได้แก่ อาคารอำนวยการ อาคารปฏิบัติการ หนึ่ง และ สอง อาคารอารักขาพืช อาคารเมล็ดพันธุ์และแปรรูปสมุนไพร อาคารเทคโนโลยีชีวภาพทางด้านพืช และอาคาร Data Center มีห้องปฏิบัติการในด้านต่างๆที่ทันสมัย เป็นศูนย์การวิจัยและพัฒนางานบนพื้นที่สูงอย่างครบวงจร ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และเอกชน เริ่มสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศูนย์แห่งนี้เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แก่คณะกรรมการ บุคลากรของโครงการหลวง สมาชิกของโครงการหลวง และประชาชนทั่วไปอย่างหาที่สุดมิได้
ห้องนี้นะคะอ่าเป็นส่วนหนึ่งของห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะคะ
ค่ะ
ห้องนี้เป็นจุดเริ่มต้นก็คือจะเป็นห้องเตรียมอาหารนะคะ
อืม
โดยที่การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของเราเนี่ยนะคะ ปัจจัยหลักๆของเขาเนี่ยหนึ่งคืออาหารอาหารที่เราจะเพาะเลี้ยงสองก็คืออ่าเราจำจำลองห้องปฏิบัติการข้างในนะคะ ให้เหมือนกับธรรมชาติข้างนอกเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะอ่าอย่างพืชต้องการแสงนะใช่ไหมคะ แสงแดดปกติพืชได้รับแสงจากแสงพระอาทิตย์ แต่ว่าในห้องปฏิบัติการอ่ะเราก็ต้องมีแสงให้เขาดังนั้นเราก็จะใช้หลอดไฟค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ จะใช้หลอด หลอดหลอดไฟเป็นหลอด แอล อี ดี อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะเป็นแหล่งให้ให้แสงกับพืช ส่วนพอเราให้แสงกับพืชปุ๊บ หลอดไฟทำให้เกิดความร้อน
อืม
ดังนั้นเนี่ยพืชเนี่ยจะต้องไปอยู่ในที่ที่ปรับอุณหภูมิ เพราะเวลาเราให้ให้ไฟเขาเยอะๆนะคะ ความร้อนมันก็จะเกิดขึ้น ดังนั้นเราก็จะต้องมีลักษณะคล้ายๆที่ควบคุมอุณหภูมิด้วย air conditioner อย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
ค่ะ
เพื่อลดอุณหภูมิของห้องปฏิบัติการลง โดยอุณหภูมิที่เราใช้เลี้ยงพืชปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศานะคะ เพื่อที่
ค่ะ
มันเป็นค่าค่าเฉลี่ยในในทุกๆพืชที่เราเพาะเลี้ยงอยู่แล้วค่ะแล้วก็
ค่ะ
ส่วนเนี้ยที่ที่น้องเขากำลังทำอยู่เนี่ยนะคะ จะเป็นส่วนของการขยายพันธุ์พืชค่ะ
อืม
ซึ่งก่อนที่เราจะไปเพาะเลี้ยงในห้องนี้นะคะ พอเราได้พืชมาเนี่ย ก็ไม่ไม่ไม่ได้ง่ายนะคะ บางส่วนเนี่ยคือ อ่าพืชเนี่ย ถ้าติดโรคมาแต่ลักษณะดีผลผลิตดีรูปทรงดีต่างๆดีๆมีลักษณะที่ดีมาเนี่ยเราก็จะมีวิธีการในการกำจัด
ค่ะ อืม อืม
เชื้ออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จะมีผลผลิตที่ของมูลนิธิโครงการหลวงหลายชนิดอยู่ค่ะ
ค่ะ
ทั้งกลุ่มของไม้ดอกไม้ผลผักที่เราผลิตเพื่อสร้างต้นแม่พันธุ์ที่แข็งแรงและปลอดโรค
อืม
เพื่อนำไปให้ศูนย์สถานีใช้ส่งเสริมเกษตรกร โดยที่การที่เราใช้แม่พันธุ์ที่แข็งแรงและปลอดโรคเนี่ย เริ่มต้นในการปลูกมันจะเป็นการลดการใช้สารเคมี
แผนกอารักขาพืชเรามีภารกิจที่สำคัญนะคะ ในการพัฒนาเรื่ององค์ความรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ที่เป็นเรื่องการจัดการศัตรูพืชนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้เกษตรกรของโครงการหลวงเนี่ยค่ะสามารถผลิตพืชที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัย
อืม
นะคะสำหรับผู้บริโภคค่ะ เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจว่าผลิตผลของโครงการหลวงเนี่ยค่ะมีความปลอดภัย ซึ่งเราได้นำวิธีการหลาย ๆ อย่างมาใช้ในการจัดการศัตรูพืชบนพื้นที่สูงของเราค่ะ ซึ่งปัจจุบันเราได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชัน
อืม ค่ะ
นะคะ ทางด้านการจัดการศัตรูพืชบนที่สูงนะคะ ให้กับเกษตรกร เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลวิชาการได้เร็วขึ้น แล้วก็เอาไปตัดสินใจในการจัดการได้ทันท่วงทีค่ะสำหรับแอปพลิเคชันนะคะ เรื่องการจัดการศัตรูพืชนะคะ ของมูลที่โครงการหลวงเนี่ยค่ะ เราได้พัฒนาขึ้นนะคะ แล้วก็ เกษตรกรหรือว่าเจ้าหน้าที่โครงการหลวงเนี่ยค่ะสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งใน Apple นะคะ หรือว่า เป็น Android ก็ได้
ค่ะ
สมาร์ทโฟนทุกระบบสามารถรองรับนะคะ แล้วก็ซึ่งแอปพลิเคชันนี้มีข้อดีนะคะ มีจุดเด่นหลาย ๆ ข้อนะคะ ก็คือว่าเกษตรกรสามารถมาสืบค้นข้อมูลที่ว่า เมื่อปลูกพืชชนิดนี้จะเจอศัตรูพืชอะไร
อ๋
ชื่อศัตรูอะไรหน้าตาอาการเป็นยังไง แล้วจะจัดการยังไงนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นในการจัดการเนี่ยเรามีการแนะนำเรื่องการใช้สารกำจัดศัตรูพืช ซึ่งสารกำจัดศัตรูพืชเนี่ยค่ะเขาจะมีระยะปลอดภัยในพืชแต่ละชนิดไม่เท่ากัน
ค่ะ
ดังนั้นเกษตรกรเขาสามารถที่จะ ใช้แอปพลิเคชันนี้เพื่อนับระยะปลอดภัยที่ถูกต้องได้ และเขาก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างปลอดภัยนะคะ รวมถึงแอปพลิเคชันนี้นะคะ สามารถที่จะรายงานสถานการณ์การเกิดโรค แล้วส่วนกลางจะมีการประมวลผล แล้วก็แจ้งเตือนการระบาดให้กับศูนย์สถานีทั้ง สามสิบเก้า ศูนย์สถานีได้รับทราบอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้เนี่ย จะสังเกตเห็นว่าต่างจากอาคารอื่นๆ ตรงที่ต้องต้องมีมาตรการอะไรต่างๆ ในการที่จะเดินเข้ามาตรงนี้ได้เนี่ยนี่เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเราป้อง โรงชีวภัณฑ์เราผลิตชีวภัณฑ์ที่หลากหลายค่ะ มีทั้งเชื้อราแบคทีเรียนะคะ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนนะคะ เราจึงต้องผ่านมาตรการที่ข้างต้นที่เราเข้ามาค่ะ
อืม
ห้องนี้ก็คือห้องที่เราใช้ผลิตหัวเชื้อในการผลิตชีวภัณฑ์แบคทีเรียของโครงการหลวงค่ะ แล้วก็เครื่องนี้นะคะเราจะผลิตหัวเชื้อแบคทีเรียตั้งต้นนะคะ จากที่ สิบ ลิตร เราก็จะนำไปขยายเป็น หนึ่งร้อย ลิตรนะคะ จากลายผลิตแบคทีเรียต่อไป หลังจากนั้นเราก็จะนำมาผสมอบแล้วก็ทำให้มันแห้งค่ะ แล้วก็แพ็คบรรจุ ก่อนส่งถึงมือเกษตรกรค่ะ เดิมเราผลิตแบบ scale lab ค่ะ ก็จะเป็นผลิตเพื่อให้ได้ในปริมาณที่ เท่าที่เกษตรกรต้องการ แต่ตอนนี้ความต้องการของเกษตรกรมีมากขึ้น เราก็เลยจะต้องเพิ่มกำลังการผลิตที่สูงขึ้น เราก็จึงเกิดมาเป็นโรงชีวภัณฑ์ นี้ค่ะ ดั้งเดิมก็คือเราไม่สามารถวัด ค่า เชื้อ ว่าเชื้อมีออกซิเจนในปริในเชื้อเท่าไหร่ หรือว่าอุณหภูมิที่เชื้อต้องการเราไม่สามารถควบคุมได้เลย ถ้าเกิดว่าเรา
ค่ะ
นำมาขยายในเครื่องนี้ค่ะ มันก็จะทราบว่า มีอุณหภูมิความชื้นเท่าไหร่ที่เราสามารถกำหนดที่เชื้อสามารถเจริญเติบโตได้ดีค่ะ
ซึ่งสารชีวภัณฑ์โดยส่วนใหญ่ก็คือป้อนให้กับเกษตรกรซึ่งเป็นสมาชิกโครงการหลวงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เกษตรกรอื่นๆหรือว่าคนที่อยากจะทำการเกษตรแต่ว่าเป็นคนที่ ประชาชนทั่วไปโดยที่ไม่ใช่สมาชิกโครงการหลวงเราจะเรียนรู้หรือว่าได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ไหมคะ
เราจะมีผลิตภัณฑ์อยู่ ห้า ตัวค่ะ ที่เราขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายกับกรมวิชาการเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ
เราสามารถจำหน่ายให้แก่เกษตรกรภายนอกได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะดังนั้นก็เกิดประโยชน์ทั้งกับสมาชิกโครงการหลวงแล้วก็เกษตรกรทั่วไปด้วยโดยการจำหน่าย
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามารถที่จะมาซื้อไปใช้ได้เลยได้มาตรฐานสูงสุดแน่นอน
ใช่ค่ะ ค่ะ
แผนกคัดบรรจุนี่มีหน้าที่อะไรบ้างคะ
อ๋อในส่วนของศูนย์ผลิตผลโครงการหลวงหรือว่าแผนกคัดบรรจุเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามีหน้าที่ในการ ตรวจรับผลผลิตนะครับจากศูนย์สถานีเมื่อตรวจรับมาแล้วเราก็ทำการตรวจสอบคุณภาพ
อืม อ้อ
นะครับทำการคัดแยกแล้วก็มีการตัดแต่ง นำมาจัดสินค้านะครับตามความต้องการของลูกค้านะครับนอกจากนี้นะครับเราก็มีการจัดส่งให้กับลูกค้ารวมถึงการแก้ไขปัญหาการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เนื่องจากว่าผลผลิตเนี่ยเมื่อเกษตรกร ผลิตออกมาแล้วนะครับ ถ้าสมมติเกิดปัญหา รายได้ของเขาก็จะลดลงครับดังนั้นเราจะมีขบวนการที่เข้าไปให้คำแนะนำเกษตรกรในการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อให้สามารถส่งไปถึงลูกค้า
อืม อืม อ้อ
ได้อย่างมีคุณภาพ
ค่ะ
รถจัดส่งสินค้าเนี่ยเราจัดเป็นรถห้องเย็นเพื่อรักษาคุณภาพเนื่องจากว่าสินค้าของโครงการหลวงเป็นสินค้าสดนะครับผลผลิตสด
ค่ะ อืม
เราก็ต้องรักษาคุณภาพอุณหภูมิเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษา คุณภาพของผลิตผลสดนะครับดังนั้นรถที่เราใช้จะเป็นรถห้องเย็นในการจัดส่งสินค้าทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
รถเล็กจะใช้วิ่งจัดส่งในพื้นที่ เชียงใหม่ระยะทางใกล้นะครับส่วนรถห้องเย็นใหญ่เนี่ยเราจัดส่งในส่วนของกรุงเทพ ร้านโครงการหลวงกรุงเทพแล้วก็ลูกค้าตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะครับเช่น แมคโคร โลตัสนะครับ
อ๋อ
บิ๊กซีเดอะมอลล์นะครับ
ค่ะ ค่ะ เห เราจะเห็นรถเข้าออก อย่างเงี้ยทุกวันเลย เพราะว่ามีจัดส่งทุกวันเลยใช่ไหมคะ มีวันหยุดไหมคะ?
ที่นี่จะมีการปฏิบัติงานทั้งหมดหกวันต่อสัปดาห์นะครับ มีวันหยุดในส่วนของวันเสาร์หนึ่งวันแต่ในวันเสาร์การจัดส่งสินค้าก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับโดยเราจะจัดเตรียมสินค้าตั้งแต่เย็นวันศุกร์นะครับแล้วก็จัดส่งให้กับลูกค้าในเช้าวันเสาร์ครับ เรา ซึ่งเป็นบุคลากรของโครงการหลวง เราพยายามเต็มที่ในเรื่องของการรักษาคุณภาพของสินค้า สินค้าที่มีปัญหานะครับเราจะคัดกรองคัดแยกออกก่อนนะครับแต่หากสินค้า ลูกค้ารับไปแล้วพบปัญหา สินค้าทุกตัวนะครับสามารถทวนสอบถึงกระบวนการผลิตถึงแหล่งผลิตได้ซึ่งตรงนี้จะสร้างความมั่นใจให้กับ ลูกค้าทุกรายนะครับก็ขอให้ลูกค้าทุกรายให้ความมั่นใจแล้วก็ใช้สินค้าของโครงการหลวงต่อไปครับ
ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่พระราชทานศาสตร์แห่งพระราชา อันมีจุดเริ่มต้นจากการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนแร้นแค้น พืชเสพติด และการทำลายสิ่งแวดล้อมบนพื้นที่สูง ด้วยพระราชวิริยอุตสาหะ และหลักการทรงงานเข้าใจเข้าถึงพัฒนา รวมทั้งวิธีการระเบิดจากข้างใน เกิดเป็นรูปแบบการปฏิบัติงานของโครงการหลวงที่ประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรมอย่างครบวงจร ทั้งในมิติเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม สังคม และชุมชน ส่งผลให้ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ทั้งในประเทศและระดับนานาชาติ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมุ่งสืบสานรักษาและต่อยอด การพัฒนาโครงการหลวง และขยายผลการดำเนินงานพัฒนาทางเลือกบนพื้นที่สูง ของโครงการหลวงโมเดล ให้กว้างขวางยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยพระราชปณิธานอันแรงกล้า ที่จะให้ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข สามารถพึ่งพาตนเอง มีความมั่นคงอย่างยั่งยืน
ติดตามสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสอง พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณได้ใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ